21 days. So I just want to make sure.
จะมีแฟน ไหม เขาจะเป็นคนดีไหม รูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไร หรือ
Okay, but I want to make sure that that happens because I don't want you to lose your unit.
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าคำถามพวกนี้นะคะ
It's your unit.
จะหมดไปสำหรับคน
So
ที่สนใจ
you want to close, I want to close.
ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก
So we want to get this done,
ในเรื่อง ความรักนะคะ
but I just want to make sure that,
มีข่าวดีมาบอกค่ะ แจงกำลังจะเปิด คอร์สโหราศาสตร์
we're trying to get, we're getting through the wire transfers.
ตะวัน ตกคู่รักนะคะ ให้กับท่านผู้ฟังนะคะ
It's all secure.
เผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
Everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
This should happen, but I just want to make sure that,
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรักจาก
like, somehow nothing
Natal Chart ก่อนเลยแล้วก็การ
here. I want to make sure that his attorney
อ่านดวงความรักจาก Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this extra 21 days
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
okay? Okay. I don't want to take I'm exhausted, Jody.
ก็เผื่อถ้าใคร สนใจนะคะ ทัก แจงมาได้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีปีใหม่เนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของช่วงเดือนมกราคมนะคะ มาถึงในส่วนของชาวกุมนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 21 กุมภาพันธ์นะคะ แบ่งตามแบบตะวันตกนะคะ ไม่ต้องงงนะคะโอเค เริ่มกันนะคะ ลัคนาราศีดูได้ทั้งสองอย่างนะคะ ดาวศุกร์ก็ดูได้นะคะ ลองผสมผสานกันก็จะเป็นตัวคุณในแบบคนหนึ่ง เพราะว่าถ้าจะเห็นในตัวอย่างชาร์ตหนึ่งคนเนี่ย คนที่เกิดวันนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีดาวหลายดวงประกอบกันนะคะ โอเค ลัคนาราศีดูได้นะคะ บอกไปแล้วเนาะเริ่มกันเดี๋ยวจันขอเท้าความนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์ตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 ธันวาคมเนี่ย ดาวเสาร์เขาเข้าสู่ราศีกุมนะคะ เสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งเหมือนเป็นครูใหญ่ เป็นความท้าทาย ความเข้มข้น ความจริงจัง ความกดดัน หรือเป็นความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาเข้ามาอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนที่1ของคุณเอง จะบอกว่าราศีกุมปกติเป็นคนที่คิดอะไรนอกกรอบทำอะไรที่แบบทันสมัย ฟรีสไตล์ คิดอะไรที่แบบสร้างสรรค์ ทำอะไรตาม pattern ชีวิตของคุณเอง ให้คุณคิดถึงแบบเหมือนเอาลมอะค่ะ เข้ามาแล้วต้องอัดเอาไว้อยู่ในกล่องหรือว่าอยู่ในห้อง ถ้าลมไม่ได้มีการระบายแบบ circulate ใช่ไหม มันก็จะค่อนข้างเป็นห้องอับเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะให้นึกถึงตัวคุณเองอะความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะรู้สึกถึงความกดดันที่มากกว่าปกติ ไม่ได้ค่อยได้คิดอะไรที่มันนอกกรอบ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากสักเท่าไหร่ ทีนี้ เสาร์เข้ามาก็จริงแต่เดชะบุญว่ามีดาวพฤหัสนะคะตามมาติดๆนะคะพฤหัสเนี่ยเป็นเหมือนซานตาคลอสเป็นเหมือนกับ ผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาให้คุณขยายในเรื่องนั้นๆขยายในเรื่องตัวคุณเองเป็นดาวแห่งการเดินทางการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวข้องกับความโชคดีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเวลาที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวคุณเองอะค่ะมีโอกาสนะคะขยับขยายนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมองโลกในแง่ใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความโชคดีที่มันเกิดขึ้นเอ๊ะทำไมเมื่อกี้เสาบอกอีกอย่างหนึ่งแล้วพฤหัสเข้ามามันดูย้อนแย้งกันนะมันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะเพราะวันที่21เนี่ยนะคะ21ธันวาคมเนี่ย Winter Solstice นะคะก็จะเป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะและเป็นวันที่มี The Great Conjunction นะคะพฤหัสกับเสาร์ถ้าคุณมองแหงนหน้าไปบนท้องฟ้าเนี่ยค่ะลองสังเกตดาวที่มันอยู่กระจุกใกล้กันนิดเดียวนะคะอันเนี้ยอาจจะเป็นถ้าให้ดีนะเช็คกับ Sky View นะคะหรือว่าเช็คกับแอปพวก Astronomy นะคะแบบโหราศาสตร์ มันก็จะมีบอกไว้นะ จะเห็นว่าดาวเสาร์กับพฤหัสเนี่ยค่ะเขามาอยู่ใกล้กันมากที่สุดถ้าใกล้แบบนี้จะเป็นในรอบ800ปีเลยนะคะแปลว่าความกดดันมาพร้อมๆกับโอกาสเหมือนสมมติว่าถ้าคุณถามว่าคุณเองจะได้โปรโมทไหมได้โปรโมทค่ะแต่คุณก็ต้องรับผิดชอบอะไรที่มันมากขึ้นเสาร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นดาวถ้าใครมีในพื้นดวงเกิดนะคนคนนั้นเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงได้แน่นอนเพราะเขาไม่ใช่แค่คิดอะไรเป็นแบบเป็นแผน structure แต่เขายังสามารถขยับขยายมองโลกในแง่ดีได้เหมือนเวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาดแต่คุณ fail forward อะค่ะคุณล้มไปข้างหน้าฉันล้มแต่ฉันก็เฮ้ยฉันลุกขึ้นมาใหม่ทำใหม่ทำใหม่เริ่มใหม่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิด The Great Conjunction ขึ้นนะคะซึ่งวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะลองสังเกตดูว่าตัวเองมีอะไรที่มันดีๆเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะซึ่งของตัวคุณเองเนี่ยมันเข้ามาในแง่ที่แบบ มีความมั่นคงแต่มันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะต้องบอกว่าเสาร์เนี่ยเขาจะอยู่ไปอีกเกือบ3ปีแต่พฤหัสเนี่ยอยู่ปีหนึ่งก็ย้ายไปแล้วเพราะฉะนั้น พยายามเวลาที่เรามีโอกาสเข้ามาค่ะพยายามไขว่คว้าทำให้มันเต็มที่พุชในส่วนที่มันดีๆในชีวิตเหมือนจุดแข็งในชีวิตคุณนะคะเวลาคุณมีอะไรสมมติคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคุณก็ควรจะสร้างสรรค์สิ่งนั้นน่ะให้มันใหญ่ขยายมากขึ้นเนาะ วันที่ 21 ที่บอกไปเนี่ยดาวอาทิตย์นะคะ เขาย้ายเข้ามานะคะในเรือน 12 ของคุณนะคะเป็นวันที่เริ่มต้น ฤดูหนาวนะคะซึ่งเป็น Cardinal Sign นะคะเป็น ฤดูกาลที่ใช้คำว่าในโหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีราศีที่เป็นราศีผู้นำราศีคงที่ราศีผู้ตามดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในมังกรจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องรับผิดชอบเก็บกดมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้ได้ถึงความรู้สึกว่าต้องมีภาระที่มันมากขึ้นบางคนอาจจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นบางคนจะสนใจในเรื่องของอาชีพมากขึ้น อยู่กับตัวเองวางแผนทำอะไรเบื้องหลังมากขึ้นจะเห็นได้ว่าอาทิตย์กับพุธเนี่ยก็ทำมุมกุมกันพอดีนะในวันที่21ธันวาคมนะคะซึ่งจริงๆแล้วดาวพุธเนี่ยมันไม่ได้เดินทางไปไหนไกลมันก็อยู่ใกล้ๆดาวอาทิตย์นี่แหละ ในช่วงเวลานี้ค่ะต้องระวังความคิดของคุณด้วยเพราะบางทีอาจจะแบบ จิตตกซึมเศร้าเหมือนปกติคุณเป็นคนที่ต้องคิดนอกกรอบทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ แต่เวลาที่เสาร์เข้ามาแล้วดาวอาทิตย์คุณดาวพุธคุณก็ไปอยู่ในราศี12เนี่ยค่ะบางคนจะค่อนข้างแบบ แบบออกแนวแบบเหนื่อยซึมเศร้า depressed หรือว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ทำมันโดนกดดันจากหลายอย่างรับผิดชอบเยอะคือชาวกุมอะค่ะเป็นหนึ่งในราศีที่จะขอไม่เครียดถ้าคุยกับใครแล้วแบบเฮ้ยคนนี้ทำให้เราเครียดเนี่ยจะไม่เอาจะแบบปล่อยตัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงเวลานี้เขาจะมาสอนคุณให้คุณต้องเรียนรู้นะคะเฮ้ยคุณต้องเครียดนิดนึงนะคะคุณต้องมีความรับผิดชอบนิดนึงนะคะ แล้วก็มีฟูลมูนเกิดขึ้นนะคะวันที่29เดือน อะไรเอ่ยเดือนธันวาคมนะคะ29ธันวาคมฟูลมูนเกิดขึ้นในราศีกรกฎซึ่งเป็น ราศีที่เป็นเจ้าเรือนของดาวจันทร์โดยเฉพาะเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่มันจะค่อนข้าง มีอิทธิพลมากๆนะคะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจะเข้มข้นกว่าปกติพูดอย่างนี้ ในส่วนของเดือนนี้นะคะคุณน่ะ มันเกิดขึ้นในเรือนที่6ของคุณ คุณเองมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆไปสัมภาษณ์งานจบที่หนึ่งแล้วไปเริ่มต้นใหม่ที่หนึ่งนะคะหลายคนเนี่ยจะรู้สึกถึงความอ่อนโยนความใส่ใจดูแล take care คนอื่นๆที่เข้ามารวมไปถึงลูกน้องบริวารนะคะมากยิ่งขึ้นหลายคนให้ความสนใจนะคะอาจจะมีน้ำมีนวลเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกแบบช่วงนี้ชอบดูแลใส่ใจคนอื่นมากเป็นพิเศษแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะตามลักษณะนิสัยของชาวกรกฎเนาะ หมายถึงว่ากุมนะกุมจะเป็นแบบนั้นกุมจะเป็นลักษณะ ตรงตามกรกฎในช่วงเวลานี้คือแบบใส่ใจดูแล take care นะคะแล้วก็31เดือนธันวาคมนะคะดาวจันทร์นะคะทำมุมตรงข้ามกับดาวพฤหัสนะคะก็ต้องบอกว่า โอกาสใครที่อยากได้คู่ มีโอกาสได้คู่นะคะ เขานำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เหมือนใครที่เข้ามาแล้วคุณจะแบบเฮ้ยอยู่ๆก็มีคนเข้ามาให้คุณแบบได้ตัดสินใจอะนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวมากๆเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถัดมานะคะ วันที่ 6 มกราคมนะคะ อังคารเนี่ยเขาเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนที่4ของคุณนะคะ คือแม้เวลานี้ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการต้องติดต่อประสานงานพูดคุยนะคะ กับพี่น้องกับคนในบ้านของคุณเนี่ยค่ะ บางทีจะมีเหตุทะเลาะกันได้ง่ายนะคะ เพราะว่าอังคารมันเป็นดาวแบบโมหะโทสะโมโห การทำอะไรคือทำเลยเนี่ย แล้วคุณเองเนี่ยก็อาจจะสื่อสารกับคนที่บ้านแล้วแบบมีเหตุฉุนเฉียวเกิดขึ้นได้ อาจจะต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ วันที่ 8 เดือนมกราคมพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมเช่นกัน ช่วงนั้นจะดูแบบพูดอะไรคนก็เชื่อดูฉลาดไปหมดอะ ดูแบบพูดอะไรคนก็แบบให้การยอมรับนับหน้าที่ดีมากๆเลยนะคะ สื่อสารได้จะไปสัมภาษณ์งานเนี่ย เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะ มีไอเดียที่แบบบรรเจิดอะออกมาแบบเยอะเป็นไอเดียพูดอะไร คือดูแปลกแต่จริง ดูแปลกแต่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ 8 มกราคมดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่เรือน 12 ของคุณนะคะ ก็ต้องบอกว่าความรักเนี่ยค่ะ ในเวลานี้นะ ถ้าได้เจอเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นภาวะแอบซ่อนนะคะ หรือว่าการเงินถ้าได้มาจากครอบครัวเนี่ย เราจะแบบเหมือนแอบๆซุกซ่อนเอาไว้อะไรเงี้ย ไม่ได้บอกใครมากนัก ความรักเนี่ยจะมองว่าบางทีคนที่เข้ามา บางทีมาจากออนไลน์ มาจากการเรียนต่อ มาจากการเดินทางนะคะ แต่คุณจะไม่ค่อยเปิดให้คนเห็นสักเท่าไหร่ อาจจะกลัวที่บ้านรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนี้มันมีเหตุประมาณนี้อยู่ มันยังเป็นความรักแอบซ่อน เป็นภาวะแบบความรักแบบแอบอยู่ หรือยกเว้นว่าคุณเองอะไปแอบชอบใคร แล้วเขาอาจจะไม่โสด หรือคุณอาจจะไม่โสด คบซ้อนแบบนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้น 11 มกราคมนะคะ ดาวพฤหัสเซ็กไทไครอนนะคะ ไครอนเนี่ยภาษาอังกฤษมันคือวูเนาะ คือแบบบาดแผลนะคะ แล้วก็พฤหัสมาเซ็กไทมันทำมุมส่งเสริม ทำมุมที่ดี คุณจะสามารถเยียวยาจิตใจคุณได้ ที่ผ่านมาเนี่ย การเยียวยาบาดแผลของคุณเนี่ยค่ะ มันอยู่ในเรื่องของพี่น้องนะคะ เครือญาติ เพื่อนเก่า หรือว่าการเรียนต่อ การสื่อสาร เรื่องพวกนี้มันมีเหมือนกับคุณอาจจะต้อง อาจจะมีเหตุทะเลาะกับพี่น้องเราต้องมาเยียวยาแผลใจกันก่อนแบบนี้นะคะซึ่งจังหวะเวลานี้เป็นเวลาที่ดีในการปรับความเข้าใจกันนะ หลังจากนั้นนะคะมันมี New Moon เกิดขึ้นอ่ะแจงเปิด New Moon จะเป็นอีกชาร์ตหนึ่งนะคะในราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนที่12ของคุณเวลาที่ดาวไปอยู่ในเรือน12เนี่ยค่ะมันเป็นดาวแห่งความแอบซ่อนหรือว่าเป็นดาวอดีตชาติเป็นเรือนอดีตชาติเป็นเรือนที่ต้องใช้ sense subconscious นะคะตอนนี้อาจจะฝันแม่นเป็นพิเศษความรู้สึกแบบถ้าไม่ได้เป็นภาวะจิตตกซึมเศร้านะเก็บกดนะจะแปลว่าคุณเองหลายๆคนเนี่ยเหมือนกับจะนึกอะไรมันก็มาตามที่นึกเลยเหมือน sense คุณจะแรงมากๆนะคะแต่ว่าด้วยการที่ดาวมา stellium เนาะดาวมากระจุกตัวในเรือน12เนี่ยค่ะในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องรู้เท่าทันตัวเองนิดนึงนะเวลาที่แจงมีดาวมากระจุกเรือน12เนี่ยแจงจะแบบไม่ค่อยอยากตื่นไม่ค่อยอยากทำอะไรเหนื่อยเพลียแบบ ง่วงตลอดอย่างเงี้ยปกติตื่น6โมงได้ช่วงนั้นก็จะแบบ7โมง8โมงอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ชอบออกกำลังกายปกติออกได้แต่ว่าตอนหลังก็แบบ มันดูหมดแรงเลยอะซะอย่างนั้นนะแบบไม่อยากเจอผู้คนอยากอยู่เงียบๆอยู่ในห้องอะไรเงี้ย อาจจะเป็นยกเว้นแต่ว่าคุณน่ะได้มีโอกาสไปทำงานเบื้องหลังนะคะอันนั้นมันก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานเบื้องหลังไม่ได้โน่นนี่เลยหรือบางคนเนี่ยเจอก็คือเขาบอกว่าเขาก็ต้องเรียนหนังสือแล้วสอบนะเป็นช่วงเตรียมสอบก็ได้นะคะตรงนั้นนะถ้าไม่งั้นก็อาจจะต้องระวังภาวะซึมเศร้าเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ14มกราคมนะคะยูเรนัสเดินนำหน้าแล้วนะคะทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ตัวคุณเองนะหลายคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เอาเรื่องความรักที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยค่ะมาบอกให้กับในครอบครัวได้รับรู้หรือแม้แต่การเงินเหมือนกันนะคะการลงทุนเนี่ยค่ะอาจจะมีการได้ลงทุนหรือว่านำเสนอคนในครอบครัวได้นะคะหรือบางคนเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าในรอบหลายปีนี้หลังจากนี้ไปมันมาแล้วประมาณปีหนึ่ง จากนี้ไปประมาณ5ปีนะคะถัดจากนี้นะ คุณเองอะค่ะต้องยกย้ายบ้านเดินทางบ่อยๆกว่าปกติหรือเปล่าบางคนอาจจะมีบ้านหลายหลังนะหรือบางคนอาจต้องเดินทางแบบจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยแบบบ่อยๆกว่าปกติหรือเปล่านะคะมันมีโอกาสอยู่นะ แล้วก็ 17 มกราคมนะคะ ตรงนี้มีดาวพฤหัสนะคะ ฉากกับยูเรนัส ซึ่งพฤหัสนะคะ อยู่ในเรือนตัวตนนะคะ ยูเรนัสในเรื่องครอบครัวนะคะ โอกาสที่เข้ามาได้บ้านใหม่เนี่ยปรับปุบปรับกระทันหันเลยนะ ไม่ทันแบบตั้งตัวก็ได้ หรือต้องโดนย้ายฉับพลันอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าลงทุนกับคนในครอบครัวคือดีมากๆนะคะ แต่ที่บอกไปเพราะอังคารมันก็ยังอยู่ เพราะนั้นคุณต้องคุยอะไรแบบประนีประนอมยอมความ อย่านำเยอะ รู้ว่าเป็นผู้นำ แต่ว่าบางทีเราก็ต้องฟังอะ นะคะ ตรงนี้ต้องฟังนิดนึงเนาะนะคะเหมือนกับต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนว่าประเด็นที่จะทำเนี่ยเป็นอะไรนะคะ เข้าใจว่าสิ่งที่คุณจะทำที่มันจะมาจากคนในครอบครัวนะคะ แล้วมันทำให้คุณต้องมีความกดดันมากขึ้น หรือบางคนเนี่ยอยากจะสร้างครอบครัวแล้ว แล้วตัวเองรู้สึกว่าต้องตัดสินใจต้องรับผิดชอบต้องเริ่มแล้วว่าจะคบใครอะไรยังไงแบบเนี้ยก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าธีม ในส่วนของเดือนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้กับชาวกุมเนาะ เดี๋ยวแจงจะบอกว่าแจงจะทำอัปเดตดวงดาว แต่ว่า ถ้าเป็นอัปเดตแบบเหมือน New Moon Full Moon หรือว่าดาวที่เป็นแบบอีเวนต์ต่างๆเนี่ยค่ะ จะพยายามลงเป็นข้อเขียนแล้วกันเนาะ ก็ตามกันได้นะคะ ถ้าใน YouTube ก็จะอยู่ในส่วนของ community ชุมชนนะคะ หรือว่าจะไปตามในเพจหรือว่า IG แจงก็ได้นะคะ แจงฝาก ลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปแล้ว หรือแม้แต่ใน Line ส่วนตัว Line แอดของที่แจงฝากไว้เหมือนกัน เพราะว่า ถ้ามีอะไรแบบเหตุการณ์สำคัญก็จะส่งเป็นภาพไปนะคะ ส่งเป็นข้อความไปเนี่ยจะได้แบบอัปเดตได้ตามทันนะ เผื่อว่าใครสนใจก็ แอด Line หรือว่าตามเพจได้นะคะ หรือว่าจะดูใน ชุมชนก็ได้เหมือนกันนะคะ หลักๆว่าด้วยการที่แบบ คุณจะไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวเยอะเหมือนกันอะ แล้ว พฤหัส เรื่องเพื่อนเข้ามาสังคมคนใหม่ๆเข้ามา แล้วบางทีอะต้องระวังเรื่องศัตรูลับเหมือนกันนะ คนที่ทำให้แบบไม่สบายใจหรือว่าสิ่งที่ทำลับหลังอะไรเงี้ย อันเนี้ย ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ในช่วง หลังจากนี้ไปเนาะ มันจะมาหรือภาวะซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรเงี้ย มันโรคที่แบบ ใช้คำว่าไงอะ เหมือนกับ อุบัติเหตุต่างๆเงี้ยนะคะ ระวังนิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้เสาร์เข้ามากลุ่ม ลัคนาเกิด แล้วก็แต่พฤหัสเข้ามาเนี่ยโอกาสดีๆมันก็เข้ามา แล้วของคุณเองหลังจากนี้ไปเข้าใจว่าตั้งเป้าหมายชีวิต ชัดเจนขึ้น ฉันจะไปทิศทางนี้ 1 2 3 4 5 รวมไปถึงเพื่อนวงสังคมขยายขึ้น พฤหัสเข้ามากลุ่ม ยูเรนัสเนี่ยค่ะ เข้ามาอยู่ในราศีขอโทษ พฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมเนี่ย ปกติชาวกุมเองอ่ะเป็นคนที่เพื่อนเยอะอยู่แล้วเนาะ แล้วพอทำมุมแบบนี้ปั๊บอ่ะ คุณจะขยายวงสังคมมากขึ้น ทำอะไรที่มันอิสระมากขึ้น LGBT เนี่ย Q เนี่ยจะแบบเหมือนมีความชัดเจน ประกาศเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แล้วก็ เนี่ยคุณจะแบบคิดอะไรเพื่อส่วนรวมมากขึ้นด้วยทำงานเป็นกลุ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ในเรื่องของดวงดาว อันนี้เรื่องของไพ่นะคะตรงนี้จะเห็นได้ว่า มีไพ่ Major Arcana เกิดขึ้นถึง4ใบเหมือนกันนะคะมองแล้วคือว่าด้วยการที่เสาร์เข้ามามันก็ไม่ง่ายที่บอกไปข้างต้นว่ามันต้องแบบมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นมังกรเนาะ Devil เนี่ยแทนถึงความเป็นมังกรได้ แล้ว Strength เนี่ยก็แทนถึงดาวอาทิตย์ได้เหมือนกับคุณต้องอดทนนิดนึงอะอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือน12แล้วก็มันเป็นภาวะที่คุณต้องอดทนต้องเอาชนะ อารมณ์ความรู้สึกหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงขณะนี้นะคะให้ได้ ดีอะต้องอดทนใช้ความอ่อนโยนใช้ความใจเย็นเข้าช่วยนะคะจะดีมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกถึงการโดนหลอกรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะจริงๆเนปจูนกับจันทร์เนี่ยทำมุมถึงกันเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอะค่ะได้ลองใช้ลางสังหรณ์ Psychic Ability นะคะเข้ามา ช่วยในเรื่องของการหางานหาเงินได้นะคะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ให้ระวังก็อาจจะเรื่องการโดนหลอกโดนโกงเนี่ยต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึงเนาะถ้ามาจากเพื่อนมาจากศัตรูลับเนี่ยต้องระวังหน่อยนะคะ ที่ผ่านมาเป็นจังหวะที่คุณบางคนนะเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่เฉยอยู่กับตัวเองมากนะคะเฝ้าดูว่าจะเอายังไงต่อไปตอนช่วงเดือนที่ผ่านมานะเดือนธันวาคมนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงหยุดนิ่งบางคนเสียใจอกหักหรือว่ามันมีความรู้สึกผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตนะคะจากคนเก่าๆจากเด็กจาก เพื่อนรุ่นน้องแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเขาถึงบอกว่าให้อดทนนะคะ The Lovers เข้ามาโอกาสมันยังมีเข้ามาความรักดีๆมันยังมีเข้ามาเหมือนคุณเข้ามาถึงภาวะต้องเลือกมากกว่านะ2 2เกิดขึ้นจะเอายังไงนะคะ จะไปคนที่อยู่แทนไกลอยู่ทางไกลหรือว่าจะเอาแบบที่เป็นเด็กกว่านะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าใครที่คิดแบบในเรื่องการเงินเนี่ยเงินเข้าเยอะมากๆเลยนะ เงินหรือว่าความรักเนี่ยจะเข้า มาจากในส่วนของเพื่อนฝูง connection นี่แหละที่มันจะตามเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นภาวะที่ เหมือนกับ ถ้าใครทำอะไรออนไลน์ก็เหมาะนะหรือว่าทำกับครอบครัวได้ก็คือดีมากๆนะคะลงทุนกับคนในครอบครัวก็ดีเหมือนกันรวมไปถึงพวกอสังหาที่ดินก็ทำได้นะคะ ไพ่ Devil เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเป็นไพ่หนี้สินนะแต่ถ้ามันเป็นไพ่2 Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญราชาถือเหรียญมาขนาดนี้ถึงให้จบเป็น Devil แบบนี้ก็ไม่คิดว่าคุณจะมีหนี้สินอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคุณอาจที่จะเอาเงินเนี่ยค่ะมาหมุนในการทำธุรกิจต่อยอดของคุณทำให้เงินในเวลานี้มันเป็นเงินหมุนอยู่ถามว่ายังมีไหมก็คิดว่ามีนะไม่ใช่แบบเฮ้ยขาดสนอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับคุณเงินเข้าปั๊บก็เอาไปใช้เอาไปแบบหมุนหมุนหมุนให้กับเนี่ยชัดๆคือธุรกิจครอบครัวหรือว่าที่บ้านนะคะก็ได้เหมือนกันนะ ขอดูในส่วนของตรงนี้นะคะ outdoor นะคะ outdoors นะคะ ออกไปข้างนอกบ้านบ้างค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าแบบ get some fresh air เนาะก็แบบสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างเข้าใจนะว่าตอนนี้มันโควิดเนาะแล้วก็ ต้องระวังตัว แต่ว่ามันก็คงคือแจงเป็นแจงเองก็เป็นนะแจงรู้สึกว่าเหมือนกับเฮ้ยฉันโดนไม่ได้ไปไหนเลยปีนี้เนี่ยมันเหมือนฝันเลย เหมือนทุกอย่างฝันเหมือนเป็นฝันที่แบบว่า แต่ก็ดีว่าได้ทำงานเนาะได้ทำงานได้ทำพัฒนาในเรื่องของช่องหรือว่าเรียนหนังสือเพิ่มมากขึ้น แต่ปีนี้เป็นปีที่ไม่ได้เดินทางเลย เนี่ยเขามาบอกคุณเพราะปกติชาวกุมเป็นคนที่แบบ ต้องเดินทางต้องเจอเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะ connect แบบเชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะ เพื่อแบบผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็จะได้รับเอาความคิดที่มันสร้างสรรค์เข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ gentleness นะคะ คือคุณนะคะ จะเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนกับคนทุกคนบนโลกหล้า แต่หนึ่งคนที่คุณลืมก็คือตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ดีคนอื่นก็ได้ แต่ว่าดีกับตัวเองด้วยนะคะ และได้ไพ่ creative writing นะคะ ช่วงเวลานี้นะ คืออย่าให้ดาวเสาร์เนี่ยเขามา เพื่อที่จะทำให้คุณไม่สามารถ คิดอะไรนอกกรอบได้ ต่อให้แจงเป็นอ่านตามชาร์ตใช่ไหม แต่ว่าแจงก็ยังเชื่อว่าทุกคนมี free will ในการตัดสินใจ เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ สมมติว่าคุณมีข้อแม้เยอะแยะมากมาย ลองเขียนดูงานเขียนนะมันก็เป็นงานไอเดียหนึ่งที่จะสรรสร้างความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้ ใช้เวลาสร้างเวลา อย่าบอกว่าเอ้ยว่างๆค่อยทำ มันไม่มีจริงค่ะ มันต้องสร้างเวลาขึ้นมาเซตไปเลยนะคะ กินกบตัวนั้นซะ อะไรที่ใช่คือทำก่อนจัดสรรเวลาก่อนนะคะ ตรงนี้จะเหมาะกับคุณมากกว่า เป็นการเขียนเป็นการอ่านตรงนี้เหมาะกับคุณมากๆ ให้ทำช่วงเวลานี้ สรุปนะคะในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เข้าใจว่าเหนื่อยนะ เข้าใจว่าเหนื่อยอันนี้ romance ขึ้น น่าจะมี partner ความรักคนเป็น แฟนก็ได้หรือว่า ใช้คำว่าเพื่อนสนิทนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณ งานคุณจริงๆมันจะดีขึ้นนั่นแหละ เพียงแต่ว่า ใช้คำว่าอย่างไรดีอ่ะ มันเหมือนกับ เพราะว่าเมื่อกี้มี full moon เกิดขึ้นในเรื่องของการงานใช่ไหมเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆแบบนี้มีนะคะ ลองหาดูนะคะ แต่ว่าตัวเองก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบทำงานเบื้องหลังปิดทองหลังพระแบบนี้นะคะ อาจจะมีอย่างนั้น เรื่องเงินนะคะ big happy changes นะคะ จังหวะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ชัดมากๆ เงินเข้าใหญ่มากๆเลย แล้วพื้นคุณตอนนี้นะ คือเนปจูนเนี่ยอยู่ในเป็นเกษตรนะ มันเป็น ruler อยู่ในเรือนที่2ของคุณเนี่ยค่ะ จะบอกว่า บางคนเนี่ยได้เงินมาแบบ ไม่คาดฝัน คือถ้าคุณไม่ได้ทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับการ healing เยียวยาน้ำอาหารเครื่องดื่มของเหลวนะ จะบอกว่าบางทีถ้าแปลให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งจะแปลว่าบางที ไม่รู้ไม่ได้คาดหวังแล้วก็เงินก็เข้าแต่ถ้าคาดหวังมากๆเงินไม่เข้าเพราะเนปจูนมันเป็นดาวที่ออกแนวแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะคือถ้าขัดสนเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาให้เชื่อมั่นอย่างนั้น สุขภาพตรงนี้ if you believe นะคะดูแลตัวเองนิดนึงเนาะถ้าเราเชื่อว่าเราจะดีอ่ะมันก็จะดีขึ้นอย่างที่ในสายของวงการยามันจะมีตัวยา placebo เวลาที่เขาให้กินยาเนี่ยจริงๆให้กินยาที่มันเป็นแบบผงแป้งธรรมดาเนี่ยเวลาการทดสอบ ยา placebo ถ้าคุณคิดว่าคุณจะดีฉันจะดีได้เนี่ยยังไงมันก็ดีมันก็จะหายได้นะถูกไหมแต่ถ้าคุณคิดแบบจิตตกซึมเศร้าอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งเลยอ่ะมันก็ลงไปตามคุณด้วยซึ่งจริงมันเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนาะ เพราะฉะนั้นพยายามดูแลตัวเองนิดนึงอย่าจิตตกมากนะคะ อันนี้บอกท่านผู้ฟังแล้วก็บอกตัวเองด้วยนะเพราะบางทีตัวเองก็เป็นก็เข้าใจได้นะแต่ก็สู้ๆนะแล้วก็ การเรียนนะคะ ไม่ได้จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่เลยนะตอนนี้นะได้ไพ่โนเกิดขึ้นไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าจะไปสอบจะอะไรยังไงเนี่ยพยายามนิดนึงมันเป็นช่วงเวลารอคอยอยู่นะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะ ความรักลองดูนะมันไพ่ The Devil เนี่ย 2-3 คนในความสัมพันธ์คบซ้อนคนใหม่คนเก่าเด็กผู้ใหญ่ต่างชาติธาตุดินกันพฤษภมังกรสิงห์เมถุนมังกร มีนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเข้ามาในชีวิตคุณแต่ว่ามันยังไม่แน่ใจอ่ะเพราะที่ผ่านมารู้สึกถึงภาวะการอกหักภาวะการโดนหลอกอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะคะสามดาบเป็นภาวะเสียใจที่ผ่านมาก็อาจจะมีบางคนที่เสียใจรู้สึกว่า ทำไมฉันโดนทอดทิ้งหรือว่าฉันทำอะไรให้ผิดใจกันนะคะสามดาบจริงๆถ้าร้ายแรงคือเลิกเนาะแต่ว่าถ้าไม่ร้ายแรงก็คือ เป็นเหมือนกับการมีปัญหาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังมีอยู่นะเพราะว่าเนี่ยสามดาบแล้วไพ่จบก็เดวิลอะมันแบบ หลายคนในความสัมพันธ์ได้อะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้อง ใช้คำว่าไงอะมีสติในการจะเลือกนิดนึงอะนะคะหรือบางทีคุณอาจจะมีหลายคนก็ได้ที่เข้ามาเนื่องจากดาวศุกร์อะเดี๋ยวมันจะย้ายมา12ความรักแอบซ่อนเนาะเพราะฉะนั้นจะมองว่ามีหลายคนเข้ามาเยอะมากในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ค่อยๆเลือกกันไปนะคะถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนคอมมิตก็ลองเลือกได้ตามสบายเลยแล้วคือจริงๆของคุณเนี่ยจะเห็นก็คือมีโหนดเข้ามาในเรือนที่5เนาะเป็นลักษณะที่ยังไงอย่างน้อยปีนึงถัดจากนี้เป็นช่วงที่ฮอตอะค่ะมีคนเข้ามาเยอะให้ต้องเลือกสรรว่าจะเอาใคร ระวังนิดนึงเพราะว่า มันเป็นเรือน love affair ได้มันเป็นความโรแมนติกเพ้อฝันนะคะก็ ใช้คำว่าดูก่อนน่ะดูไปก่อนดูก่อนนะคะแล้วก็ยกเว้นถ้าใครจะอยากมีลูกตั้งครรภ์ก็มีได้เหมือนกันนะคะตรงนี้นะ Key on rings นะคะ Keys on ring ก็คือ มีหลาย option ในชีวิตเนาะเข้ามาช่วงเวลานี้นะคะ แต่ว่ามันเป็น one night stand ด้วยก็ยังไม่ชัดขนาดนั้น Karmic relationship คนที่เข้ามามันก็เป็นคู่กรรมนี่แหละ ซึ่งคู่กรรมเนี่ย ก็คือคนที่แบ่งเป็น 3 แบบเนาะ เป็นแบบคนที่เข้ามาแล้วผูกพันกันจนตาย แต่ไม่ชอบกัน หรือเป็นคนที่ ขึ้นกับ free will ในการตัดสินใจ ถ้าเขารู้สึกเขาพร้อมแล้วเขาจะไป เขาก็จะแบบจากไปจากคุณนะคะ หรือถ้าคุณพร้อมคุณไม่เอาแล้วคุณก็จากไปจากเขาได้ และอีกสุดท้ายก็คือ tie to end ก็คือการที่เลือกแล้วว่ายังไงก็ต้องจบ นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยถามถึงคู่แท้แจงทำคลิปคู่แท้ไว้แล้วไปตามดูได้นะ คือ soulmate อะค่ะ มันมีทั้งบวกแล้วก็ลบ เพราะเราเลือกมาแล้วว่าเราจะมาเรียนรู้อะไรกับคนคนนี้ เพราะนั้นคนที่เราเข้ามาเจอในชาตินี้เนี่ย มันเป็นคนที่เราเลือกไว้แล้วนะคะ ก็ ต้องรับสภาพและเรียนรู้จากตรงนั้นนะคะ The butterfly ขอโทษ the dragonfly นะคะ ก็ be light hearted นะคะ ใจเบาๆ มันก็จะบินขึ้นสูงได้นะคะ ทุกอย่างสิ่งมันจะเปลี่ยนแปลงต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ healing ตัวเองนะคะ ได้เจอความรักที่มัน ใช้คำว่าไม่มีเงื่อนไขอะแล้วก็ wedding rings ก็แต่งงานได้เหมือนกันบางคน แต่ต้อง healing heart ก่อน ต้องแบบเยียวยาจิตใจก่อน ก็มองแล้วความรักณเวลานี้นะคะ ถ้าคนที่คุณเข้ามาช่วงเวลานี้มีเยอะ มีให้เลือกเยอะนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าคนที่เข้ามาเขาแบบเป็นคู่กรรมนั่นแหละค่ะตามมา ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถจะเยียวยารักษาแผลใจคุณได้นะคะ คุณก็จะสามารถได้เจอคนที่เขารักคุณได้จริงๆ อย่างที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ